อืม
จำได้ไหมสมัยรัฐบาลลุงตู่
อืม
สมัยรัฐบาลลุงตู่ อาจารย์สมคิดนี่แหละ เขียนสคริปต์ยัดใส่ปากลุงตู่ประกาศด้วยความภาคภูมิใจและประสบความสำเร็จในเกินในการเชิญชวนแจ็คหมาอาลีบาบา ให้เข้ามาลงทุนในเขตประเทศไทยปรากฏมันปรากฏว่าแจ็คหมามันเข้ามาลงทุนสร้างคลังสินค้าขนาดใหญ่แถวภาคตะวันออกเอาสินค้าจากเมืองจีนมาสต็อกไว้ในคลังสินค้า
แล้วคลังตัวเอง
ระหว่างที่พักของในคลังสินค้าขนาดใหญ่ไม่ต้องเสียภาษี เวลาที่มีคนสั่งของก็ก็ค่อย
ค่อยไปเบิก
เอาของในคลังไปส่งโอ๊ตเร็วสิเพราะคลังเพราะคลังสินค้าจีนมันอยู่ในประเทศไทยนี่แป๊บเดียวก็ส่งของได้เลย
เบิกแล้วค่อยเสียภาษี อืม
ผู้ผลิตไทยเนี่ยนะเวลาผลิตของไปขายไม่ต้องเสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
ปรากฏว่า มันเนี่ยนะ ถ้าของไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทมันไม่ต้องเสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์